วันนี้แม่นุชจะพามา ปลูกขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายอันนี้ดิน ดินธรรมดา นี่จะเป็นดินหมักนะ หนึ่งต่อหนึ่งเด้อจ้า ดินหมักแล้ว อันนี้นะหมักจาก ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ปุ๋ยอัน วัชพืช ต้นพืชนะคะ อันนี้ขึ้นฉ่ายพันธุ์ พันธุ์ฝรั่งนะคะ อัน ขึ้นฉ่ายกอใหญ่นะคะ นุชจะแบ่งสองกอด้วยค่ะ ปลูกนะคะ กอนี้ก็เอามาเทเลย เนาะ สองกระถางนี่นะคะ อันนี้ เขาติดแล้วอันนี้นะ ได้สี่กระถาง ค่ะเอาไว้กินนะคะ เอาไว้ปั่นน้ำ เอาไว้คั้นน้ำกินเองด้วยจ้า ผักขึ้นฉ่าย มีประโยชน์นะคะ เห็นบ่คะอันนี้หากเขา หากเขาออกมาใหม่เนี่ยบ่ต้องย่านเขาตายเดี๋ยวมันก็จะออกมาใหม่ เพาะไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ พอดีโดนหนาวก่อนค่ะก็เลยเขาก็เลยบ่เติบโตนะคะ แต่เขาบ่ตายก็พันพันนี้ทนหนาวนะคะ มันจะเป็นก้านใหญ่ๆ โอเคนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กดกำลังใจให้แม่นุชในเด้อค่ะ